สมาธิล้างคลีนจักระ ในแต่ละวันเรารับพลังงานลบๆ ความรู้สึก ความคิดลบๆ ทั้งจากตัวเราเองและจากโลกภายนอก ในทุกๆวันเราจำเป็นจะต้องคลีนพลังงาน ล้างความคิด ล้างความรู้สึกลบๆ ที่ทำให้เราเหนื่อยล้า ทำให้ความคิดเราสับสนวุ่นวาย พลังงานลบทั้งหมดจะเข้ามาสะสมอยู่ในจักระของเรา แล้วทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วย แล้วยังส่งผลให้ชีวิตของเราสับสนวุ่นวาย จัดระเบียบความคิด จัดระเบียบชีวิตผิดพลาด ให้เราทุกคนปล่อยวางทุกความเคลือบแคลงสงสัย ให้นั่งอยู่ในท่าหลังตรง กำหนดจิตไปที่จักระที่หนึ่ง ใช้จิตหมุนทวนเข็มนาฬิกา ให้รู้สึกว่าพลังงานสีแดงหมุนทวนเข็มนาฬิกา ชำระล้างความกลัว ความวิตกกังวล ความรู้สึกขาดแคลน ความมีไม่พอ ความรู้สึกไม่มั่นคงต่อชีวิต ให้พลังงานสีแดงชำระล้างความคิดความรู้สึกเหล่านี้ ออกจากความคิดของเราจักระของเราจนหมดสิ้น นำจิตขึ้นมาที่จักระที่สองสีส้ม กำหนดจิตหมุนทวนเข็มนาฬิกา ชำระล้างพลังงานลบ ความรู้สึกที่ไม่รักตัวเอง ไม่มั่นใจต่อตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าคู่ควรกับสิ่งใดเลย รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ พลังงานเหล่านี้เป็น toxic กับชีวิตของเรา ขอพลังงานสีส้มชำระล้างพลังงานเหล่านี้ ความรู้สึกนี้ออกไปจากความรู้สึกความทรงจำของเราและความเชื่อของเรา นำจิตขึ้นมาที่จักระที่สาม เป็นพลังงานสีเหลือง ทรงกลม หมุนทวนเข็มนาฬิกา ชำระล้างพลังงานลบ พลังงานความคิด อัตตาอีโก้ตัวตน ความโกรธ ความหงุดหงิด ความโมโห ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกกดดันตัวเอง รู้สึกตัวเองดีไม่พอไม่ได้ดั่งใจ อารมณ์ลบเหล่านี้ ความรู้สึกโกรธ อิจฉาริษยา หรือแม้กระทั่งวิตกกังวลต่อความคิดคำพูดของคนอื่น อารมณ์หงุดหงิดเหล่านี้มันจะสะสมอยู่ในจักระช่องท้อง และจะส่งผลทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ พลังงานจักระช่องท้องยังส่งผลถึงความเป็นอยู่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในชีวิต พลังงานสีเหลืองทองดั่งพระอาทิตย์ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อชำระล้างความรู้สึกพลังงานที่อยู่ในช่องท้องเหล่านี้ออกไปให้หมดสิ้น นำจิตขึ้นมาที่จักระหัวใจ ด้วยแสงสีเขียวอันทรงพลัง ความเจ็บปวดที่สะสมอยู่ในจักระหัวใจ จักระหัวใจเป็น Center of Life ให้จินตนาการเห็นแสงสีเขียวหมุนทวนเข็มนาฬิกา ชำระล้างพลังงานความทุกข์ความเจ็บปวดที่อยู่ในจักระหัวใจ ความอกหัก ความปวดร้าวที่เกิดขึ้นทางอารมณ์ ทั้งที่เราสร้างขึ้นมา และทั้งที่เรารับมาจากคนอื่น อารมณ์ความทุกข์ความเจ็บปวดเหล่านี้ อาจจะเกิดขึ้นจากความคาดหวัง ความโหยหาของเราเอง แล้วเราไม่สมหวังเกิดความทุกข์ความเจ็บปวด เกิดการถูกทำร้ายหัวใจ พลังงานความทุกข์เหล่านี้ เกิดการสะสมตกเป็นตะกอนหนอนเนื่องอยู่ในจักระหัวใจ ฉะนั้นความเจ็บป่วยทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจักระหัวใจนี้ จึงมีโรคภัยไข้เจ็บตามมามากมาย ให้ชำระล้างออกไปให้หมดสิ้น หมุนทวนเข็มนาฬิกาด้วยพลังแสงสีเขียวอันศักดิ์สิทธิ์ หมุนเอาความทุกข์ทั้งหมดออกไปให้หมดสิ้น แล้วนำจิตขึ้นมาที่จักระลำคอ เป็นแสงสีฟ้า พลังงานคำพูดใดที่เราเคยพูดร้ายให้กับตัวเอง ด่าทอ ตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง กล่าวโทษตัวเอง ตัดสินตัวเอง น้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง แล้วเราก็กล่าวโทษคนอื่น ตัดสินคนอื่น ใช้วาจาทำร้ายคนอื่น ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม ล้วนสะสมเป็นพลังงานลบอยู่ในจักระของเรา แล้วส่งผลทำร้ายชีวิตของเรา ทั้งทางตรงและทางอ้อม ใช้พลังงานสีฟ้าหมุนเอาพลังงานลบ เท่าที่เราจำได้และจำไม่ได้ออกไปให้หมดสิ้น หมุนเอาความไม่ดีทั้งหมดออกไป การกระทำคำพูดที่ไม่ดีของเราทั้งหมดออกไปด้วยการเข้าใจและอภัยให้หมดสิ้น นำจิตขึ้นมาบนตาที่สามของเราหรือต่อมไพเนียล แสงสีน้ำเงิน หมุนทวนเข็มนาฬิกาชำระล้างพลังงานลบ ความมืดใดที่ปิดบังซ่อนเร้น อิมแพลนต์ที่โปรแกรมความมืดปิดบังตาที่สามของเรา ครอบงำต่อมไพเนียลของเรา ด้วยความเชื่อผิดๆ ด้วยความคิดผิดๆของเรา หลายภพหลายชาติ ขอพลังงานสีน้ำเงินหมุนออกไปให้หมดสิ้น ล้างออกไปให้หมดสิ้น เพื่อให้เราได้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ให้เราสามารถที่จะมี sixth sense ได้มีสติปัญญา ขยายเห็นถึงความจริงของชีวิต ให้เข้าใจชีวิตของตัวเองในทุกๆด้าน มองชีวิตของตัวเองทะลุปรุโปร่ง ได้รับข้อมูลความจริงเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับความเป็นจริงทั้งหมด เพื่อให้เราได้ก้าวออกจากการถูกควบคุมและ control ของ The Matrix บนโลกใบนี้ แล้วนำจิตขึ้นมา ที่จักระที่ 7 แสงสีม่วงหมุนทวนเข็มนาฬิกา ทำความสะอาดจักระนี้ เพื่อรับสัญญาณดาวน์โหลดข้อมูลความจริงทั้งหมด จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากแองเจิล จากจักรวาล ซึ่งเป็นข้อมูลความจริงสำหรับชีวิตของเรา ทำให้เราได้รับองค์ความรู้ที่เราไม่เคยรู้ และมีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ทำให้เราได้ดาวน์โหลดสิ่งที่เราควรจะรู้เพื่อชีวิตของตัวเราเอง ถ้าหากจักระนี้ถูกปิดกั้น เราจะถูกปิดหูปิดตาปิดบังปัญญา เราจะไม่ได้รับข้อมูลความรู้ใดๆที่จะพัฒนาชีวิตของเราได้เลย อนุญาตให้พลังงานที่เป็นพลังงานความรู้ที่แท้จริง ดาวน์โหลดลงมาสู่จักระที่ 7 ของเรา ขณะนี้จักระของเราได้ทำการคลีนล้างทำความสะอาดในทุกๆจักระแล้ว แล้วให้จินตนาการเห็นจักระทุกจักระเป็นแสงสว่างตามสี แล้วมีพลังจักระทุกจักระพร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะเสริมพลัง พร้อมที่จะสร้างชีวิตใหม่ให้กับเราทุกคนในทุกๆวัน หมั่นคลีนล้าง หมั่นทำความสะอาด หมั่นเข้าถึงพลังงานที่แท้จริงของตัวเอง แล้วชีวิตเราจะเข้าถึงความสงบสุข ชีวิตจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้รู้สึกว่าตัวเองปลอดโปร่งโล่งสบาย เมื่อหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสัก3รอบลมหายใจ แล้วให้ทุกคนลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นสดใสและมีพลัง รู้สึกว่าร่างกายเบาสบาย รู้สึกว่าตัวเองสมองโล่ง ร่างกายโล่ง เซลล์ทุกเซลล์ได้รับการเติมเต็มแสงสว่างอย่างสมบูรณ์ รู้สึกได้ชัดเจน รู้สึกได้ชัดเจน รู้สึกได้ชัดเจน